Konami สวัสดีครับมาพบกับเกม Beat Mania กันนะครับผมก็เป็นเกมตั้งแต่ปีอะไรเนี่ย ปีอะไรไม่แน่ใจไม่ได้เขียนไว้แต่ผมว่าน่าจะนานพอสมควรแล้วครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเล่นยังไงนะครับนี่ตัวนี้ครับเป็นตัวเพิ่มเสียงนะไม่ได้ตัวปิดเครื่องนะครับผมเนี่ยเราปรับความดังของเสียงได้เราเอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะครับ โอเค มานะครับมีโหมด normal นะครับผมเราเลื่อนดูนะครับ free play auto play นะครับผม high score นะครับ practice เกมก็จะเป็นเกมยุคเก่านะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเราจะเล่น normal กันนะครับเพลงเอาอะไรดีนะครับผม Mazinga Z เป็นเพลง4อยู่เหรอเอาใหม่งั้นเราไป free play ดีกว่า เพลงที่1คือเพลงอะไรครับ Mazinga Z นะครับผม เพลงที่2 Devil Man เพลงที่3 Getter Robo เพลงที่4 Mazinga Z อีกแล้วนะครับแล้วก็วนมา อะไรอะโดโลโดโลลอนซังไม่รู้เหมือนกันฮะ เพลงที่6ไม่รู้จักเลยครับอ่านไม่ออกครับเพลงที่7 เนดีฮานี่อ๋อเลดี้ฮันนี่นะครับ เพลงที่8 Devil Man อีกแล้วเพลงที่9 Getter Robo เราไป เล่นเป็น Devil Man ดีกว่า เพลงไหนนี่ Cutie Honey อันนี้ Cutie Honey นี่ออกแล้วนี่ครับมา กดอะไรเล่นนะตรงนี้ปะมา โอ้โหมาเร็วโคตร อันนี้ก็คือหมุนนะครับ ก็คือมี5ปุ่ม มี5ปุ่มเราต้องดูว่าเป็นปุ่มไหนมาครับ ไม่ผิด โอ้โหโอ้มึนแล้วมึนแล้ว โอ้ยากยาก ตอนแรกเหมือนจะเล่นดีครับ ต้องกดให้ตรงจังหวะด้วยนะ ต้องใช้สมาธิครับ ทางขวามีแอนิเมชันด้วยนะ แต่ว่า ไม่มีสมาธิดูเลยครับ จบแล้ว โอ้โห เน่าจัดนะครับ เกส 50 กู๊ด 57 แบด 53 แย่นะครับ 339 นะครับ คะแนน 27,742 นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู practice ดีกว่า ไอ้ free play ดีกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดยังไงนะ อ๋อ auto play ดีกว่า เราจะได้เห็นว่าที่แท้จริงเขาเล่นยังไงนะครับ เอาเพลงอะไรดี เอาเพลงมาจินก้าแซดดีกว่า มา โอ้เกตตลอด อ๋อ นี่คือเกรดที่ขึ้นมา ตะกี้ผมไม่มีเกรดนี้แหละ คือมันไม่ได้เลย ต้องกดแม่นขนาดไหนเนี่ย เพลงมันมาก ล็อกเก็ตพัน เท่เขาเล่นกันแบบนี้ครับ เอ๊ะ หรือว่ามันเล่นแต่หลังๆมันยากกว่านี้นะ ผมรู้สึกของผมมันมารัวมากเลยอะ อาจจะข้ามขั้นมากไปครับ จบแล้ว โอ้โห 95 เกตเนี่ย 95 ครั้งเอง ของเรามันล่อไป 500-600 นะครับ นี่ 100,000 เต็มเลย สุดยอด ไหนลองเล่นเองดิ แบบ อันนี้ยากไป ออก เอ้า ก็ผิด ลองก็ได้อะ มันพัวตลอดเลยอะ อ๋อ ถ้ามันมีสัญญาณไฟแดงแปลว่าเรากดถูกตามจังหวะครับ แย่มาก ตึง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  ตึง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  ต้องกดตรงไหนวะ ไม่โดนอ่ะเนี่ยขนาดเราคะแนนพลาดตั้ง310อะครับคือมันไม่ค่อยโดนตำแหน่งที่เราอยากจะให้กดเลย game over เลยนะครับ เอ๊ะทำไมเนาะจังหวะมันไม่ถูกต้องอ่ะไหนลอง practice ดิ นะครับมา ผมว่ามันต้องมีจังหวะที่ถูกต้องในการกดอยู่ครับแต่ว่าผมอาจจะแบบกดไม่โดน เนี่ย เราก็กดจังหวะถูกแล้วนะไม่เห็นจะตรงเลย เดี๋ยวเราต้องดูว่าทำไมมันกดไม่ตรง ถ้าเราไม่กดเลยมันจะขึ้นว่าอะไร อ๋อขึ้นพัว ไม่ตรงอ่ะ ผมว่ามันต้องมีจังหวะที่ถูกต้องในการกดอยู่ครับแต่ว่าผมอาจจะเล็งไม่ถูกเนี่ย อ๋อผมว่าเข้าใจแล้วเราต้องกดก่อนนิดนึงครับเพราะว่ามัน คือมันต้องกดก่อนนิดนึงเพราะว่าไอตัวของการเลื่อนอ่ะมันจะเหมือนกับเรากดปุ๊บอ่ะกว่าเซ็นเซอร์มันจะทำงานอ่ะมันจะใช้เวลานิดนึงครับประมาณนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับผม Beat Mania นะครับผมสำหรับคนที่ชอบเกมกดจังหวะผมว่าน่าจะถนัดกว่าผมแหละผมไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้เท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่ชอบ นะครับ ลองหาซื้อกันได้นะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะลาไปด้วย Devilman นั่นแหละครับ เนี่ยเรามันช้ามันก็พอกดได้ไหม ก็กูดเนาะโอเคอยู่นะ เอาเกรดหายไปหมดเลย ไม่ได้ครับ ต้องฝึกฮะเพื่อเข้าใจจังหวะ ของเกมนี้ครับ ดีขึ้นนะฮะมันยิ่งเล่นก็ต้องยิ่งดีขึ้นแหละแต่ว่าเราต้องเข้าใจในการกดจังหวะมันก่อนเพราะไอ้ตัวลูกศรตัวนี้ครับเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าเราต้องกดตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเล่นอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ